สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งกับรายการกล้าดี Variety ทางช่อง ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวนะครับเวลาดีๆเช่นนี้เรามีละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับซึ่งในครั้งนี้ ต้องถือว่าเป็นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่องประวัติศาสตร์ที่พวกเราทีมงานผู้ผลิตเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากแต่ทุกๆเรื่องที่ผ่านมาเราก็มีความภาคภูมิใจนะครับแต่เรื่องนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์เป็นผู้ควบคุมและดูแลการผลิตให้กับละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่อง ห้า ห้องชีวิตครับเรื่องราวของ ห้า ห้องชีวิตจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามรับชมแบบห้ามกระพริบตาหรือห้ามหลุดออกไปจากเฟรมที่เห็นอยู่ต่อหน้าเราทุกๆวินาทีนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยาวแต่มีความเข้มข้นทุกๆอนุวินาทีครับเชิญรับชมละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่อง ห้า ห้องชีวิตไปพร้อมๆกันเลยครับ
ในชีวิต มีเรื่องราวร้ายดีมากมาย แต่สิ่งดีๆกลับมองไม่เห็น ฝุ่นละออง มาบดบังความใสงดงามที่มี ใจดวงนี้ จึงทุกข์ลำเค็ญ
ผลการสอบข้อเขียนของ ปิยดาเพื่อชิงทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเนี่ย คะแนนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อยู่อันดับต้นๆด้วยแต่ก็ยังเหลือ การสอบสัมภาษณ์ และก็การให้คะแนนความประพฤติ ข้อนี้แหละที่ทำให้ผอ.เนี่ยหนักใจ
เอาตรงๆเลยนะครับคุณพ่อ ปิยดาเนี่ย มีเรื่องพฤติกรรมในห้องเรียนที่ต้องปรับปรุงค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในวิชาเรียนของผม
แต่ที่ร้ายแรงมากๆเนี่ยก็คือในวิชาของดิฉัน ก้าวร้าวเถียงคำไม่ตกฟากอวดดีไม่มีสัมมาคารวะ
ไม่ใช่แค่พฤติกรรมในห้องเรียนเท่านั้นนะคะคุณพ่อมาโรงเรียนก็สาย อย่างเนี้ยนะต่อให้เธอเรียนสอบได้ดีเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าความประพฤติของเธอไม่ดี ก็ยากที่เธอจะได้ทุนไปเรียนต่อนะ
เอาละ ยังไงก็ ฝากครูประจำชั้นช่วยสะสางแล้วก็ ดูแลเรื่องนี้ด้วย
โอ้ต้องขอโทษอาจารย์ทุกท่านด้วย ที่ลูกอัวมันก่อเรื่องอย่างเงี้ย นั่งลงนั่งตรงนี้ นั่งลง
ฮะอาเทกอาเทก วังนี้
บอกให้นั่ง
อาเทกใจเย็นๆนออ่ะเขาว่ายังไงมาวังวังเนี่ยฮะเราเชื่อเขาว่าอะไรมาอีก ฮะ
นิสัยเร็วๆอย่างเลื่อยอย่างนี้นะอย่าได้หวังว่าจะสอบชิงทุนไปเรียนที่ประเทศจีน ว่าอายคนเขา ว่าว่านะท่านหรือจะสอบชิงทุนไปเมืองจีนนะ หรือเลิกทำความเร็วจะดีสักกว่า หรือดูอีสิ
ใจเย็นเย็นนอใจเย็นเย็นอาเทกเอ้ย ใจเย็นเย็น
ฮัลโหล เสกเหรอ ไอตุ่น เอ็งนี่มันเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ
อีเจ้ยังหาเรื่องให้เตี่ยปวดหัวได้ทุกวันเลย
พูดมากนะเอ็งน่ะ อยากเล่นเล่นไปเลย ตาบอดขึ้นมาเจ้พาไปหาหมอนะเว้ย
ฮะอาหมวย อาหมวยหรือไม่ไป หรือไม่ไป อาหมวย
อ้าว อาเทพวันนี้ลือกินเบียร์เยอะผิดปกติเลยนะมีเรื่องไม่สบายใจไง นี่ถ้าเกิดว่าลือไม่สบายใจเรื่องลูกสาวลือเนี่ยนะ ลือก็รีบกลับบ้านไปดูแลมันเลยไป
ว่าทั้งดุทั้งดุยนะ ไม่มีทางที่เด็กคนนี้มันจะทำให้อ้วหายปวดหัวได้
เด็กมันไม่มีแม่คนหนึ่งแล้วเนี่ยนะ หรือยังจะทิ้งมันอีกคนหรือยังไง หรือเนี่ยเป็นพ่อหรือก็ต้องกลับบ้านไปอยู่บ้านคอยดูแลคอยสั่งสอนมันไม่งั้นนะนะหรือก็จะต้องปวดหัวอย่างนี้ไปตลอดชีวิต อะไรปะเนี่ย
หรือไปขายของไป
หวังดีเนี่ย
พูดมันรู้เรื่อง
โอ๊ย
เฮ้ยจะไปไหนฮะมึงจะไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
ว่าเป็นเจ้าของเด็กคนนี้ ไม่ฮะ
เดี๋ยวหยุด
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวชกเขาทำไมอ่ะน้ำแฟนหนูนะ
ใครให้นี่เรื่องคบผู้ชายฮะกลับบ้านกันตีแล้วนี่ นั่ง นั่งตรงนี้ เรื่องนี้มันเลวจริงๆหาแต่เรื่องปวดหัวให้อ้วนอยู่ตลอดเวลา
เลวยังไง
หรือเป็นผู้หญิง หรือออกไปกับผู้ชายค่ำๆมืดๆเนี่ยมันดีซะที่ไหนล่ะ เขาจะหลอกให้เลือไปเสียตัวสิหรือว่าจะชอบแบบนั้น
ทำไมเตี่ยต้องคิดว่าพวกหนูสองคนจะไปทำอะไรต่ำๆที่เตี่ยพูดด้วย
ก็หรือไปสองต่อสองไอเด็กผู้ชายเร็วๆคนนี้มันไม่รักใครจริงหรอก มันจะหลอกฟันหรือเท่านั้นแหละ แล้วลึกคิดเลยว่าคนอย่างลือจะหักข้ามใจได้ รู้จักหรือดี เพราะในสมองเรื่องมีแต่เรื่องเร็วๆต่ำๆจะตลอดเวลา
ปี้จุ๋ยอะ ลื่นนะมังพูดกับลูกลุงแรงเกินไปเลี้ยว
มาเงียบไปเลยนะแค่นี้มันยังไม่พอหรอกไม่เอาให้ตายคามือก็บุญเท่าไหร่แล้ว
มังมังอะเคยสั่งสอนมังบังไหมเอาใจลาลาลาแล้วจะให้มังเป็นเหล็กลีไล่ยังไงฮะ
อาจารย์ที่โรงเรียนมีเป็นสิบอาม่า สอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นมันยังเลวเลยอะสมองมันเป็นอย่างเงี้ย ว่าสอนให้ตายหามันก็ไม่ดีขึ้นมาได้หรอก
ทำไมเตี่ยพูดอย่างนั้นน่ะ หนูพยายามทำดี พยายามสอบชิงทุนให้ได้ แต่เตี่ยก็ไม่เคยชื่นชมว่าหนูดีหรอก
ก็สิ่งที่ลึกกำลังคิดจะทำอยู่ ว่ารู้นะว่าลึกจะหนีอ้วไปอีกคนใช่ไหม
ก็เพราะเตี่ยแบบนี้ไง แม่ถึงทิ้งพวกเราไปอ่ะ เพราะเตี่ยไม่เคยเห็นความดีของใครเลยอ่ะ เตี่ยเอาแต่กินเหล้า ไม่เข้าบ้าน แต่เตี่ยคิดเหรอคนอื่นอยากอยู่บ้านนี้เหมือนกันน่ะ
ว่าเป็นเตี่ยเลยนะแล้วไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์ว่า
ทำไมหนูจะวิจารณ์เตี่ยไม่ได้อ่ะ ถ้าเตี่ยดีจริงอ่ะแม่เขาจะทิ้งเตี่ยไปทำไมล่ะ
นี่เรื่องว่าว่าฮะ
ใช่ หนูว่าเตี่ย เพราะเตี่ยเป็นคนไม่ดีไง ถ้าหนูไปกับแฟนหนูอ่ะดีกว่าอยู่บ้านนี้ที่มีเตี่ยอยู่ที่นี่ซะอีกอ่ะ
ถึงอ้วจะเป็นคนไม่ดี แต่อ้วก็ไม่เคยหลอกใคร แต่ไอเด็กผู้ชายเร็วๆคนนั้นมันมีแต่จะหลอกลือไปทำสิ่งเร็วๆถ้าอ้วไม่ลากลือลงมาจากมอเตอร์ไซคันนั้น ลือนั่นแหละจะท้องไม่มีพ่อ เร็วไหมล่ะแบบนั้นอ่ะ
ทำไมเตี่ยถึงคิดว่าผู้ชายทุกคนจะเลวเหมือนเตี่ย
อาแท้
หรือจำไว้นะ หรือไม่มีสิทธิ์มาว่าอัวเพราะอัวเป็นเตี่ยของลือ แล้วลือก็ไม่มีสิทธิ์ไปกับไอเด็กผู้ชายเร็วๆคนนั้นด้วย
เดี๋ยวไม่มีสิทธิ์มาห้ามอะไรหนูทั้งนั้นแหละ
อาแท้เฮ้ย ลือหยุกนะ ฮะเรื่องมาทางกับลูกลุงแรงเกินไปแล้วนะนี่มันเป็นลูกของลือนะลืออยากจะให้ลูกของลือเนี่ยเป็นคงลีอ่ะตัวลือเองอ่ะก็ต้องทำตัวให้มันลีลีสักกอง อาแทกอ่ะ อาแทก อาแทก
เจ๊ เจ๊
อย่ามายุ่งกับฉัน
อาม่าเตี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอืมอืมไปไป
จะดีเหรอเสก ไว้หลังเลิกเรียนดีไหมอ่ะ ช่วงเนี้ยอาจารย์ยิ่งจับตาดูพฤติกรรมเราอยู่นะ
ถ้าเธอรักเราจริงอ่ะ เธอก็ต้องไปกับเราตอนนี้สิ หรือว่า เธอไม่ได้รักเรา เสียแรงอะเนี่ยที่เราอุตส่าห์รักเธอ ไปด้วยกันแค่นี้ก็ไม่ได้
เสกเรารักเธอจริงๆนะ แล้วเราก็เชื่อว่าเธอรักเราจริงๆเหมือนกันน่ะ อืม
ปิยดา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราทำร่วมใจกันตรงเคารพธงชาติ
เสกสรรนี่
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย อ้าวเดี๋ยวสิ สวดมนต์กับเพื่อนก่อนลูกไป ตั้งใจนะ ลองสวดมนต์ดู ตาน่ะมองอยู่ที่องค์พระที่อยู่ข้างหน้าเรานู่น แล้วลองสวดมนต์เปล่งเสียงให้ดังๆให้หูของเราได้ยินชัดเจน ใจจดจ่ออยู่ที่องค์พระข้างหน้า อาจารย์จะสวดเป็นเพื่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอเรียนเชิญนักเรียนทุกคนทำสมาธิเพื่อแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ค่อยๆวางใจของเราไว้ที่ศูนย์กลางกายตรงกลางท้อง นึกถึงองค์พระ พระพุทธรูป หรือดวงจันทร์ เพื่อให้ใจของเราอยู่กับพระ หรือให้ใจของเรามีความสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์ ให้เรารู้สึกสบาย ผ่อนคลาย และปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่าง เพื่อคลายจากความกังวล ความทุกข์ทั้งหลาย ให้ใจของเรา รู้สึกชุ่มเย็น เบา สบาย และมีความสุขครับ เมื่อใจของเราใสสบายดีแล้ว ให้เราแผ่ขยายใจของเรา เป็นความรัก ความปรารถนาดี ให้กับเพื่อนร่วมโลก ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ให้ทุกคน ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆครับ
อาจารย์จะให้หนูทำอะไรต่อเปล่าคะ
เออเดี๋ยวช่วยอาจารย์จัดห้องนี้ดีกว่า
แล้วหนูไม่ต้องไปเรียนกับเพื่อนเหรอคะ
เดี๋ยวจัดห้องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปนะไป เอาเริ่มจากจัดหนังสือตรงนี้ก่อนแล้วกันลูก เอาสันปกเนี่ยนะสีเหลืองก็เข้ากับสีเหลืองสีฟ้าเข้ากับสีฟ้าอะดูสีให้เข้ากันลูก
ค่ะ
ขออนุญาตครับอาจารย์
อืมจ้ะ
ผมเอาสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ไปแจกเพื่อนๆครับ
เอ่อทางนั้นมั้ง
ครับ
คาบแรกวิทยาศาสตร์ละลูก
ใช่ครับ
อืม งั้นช่วยเรียนอาจารย์มานพด้วยนะว่าอาจารย์ขอตัวปิยดาไว้ช่วยงานข้างล่างก่อน แล้วถ้าเกิดหมดคาบแล้วเนี่ยปิยดาไปเรียนไม่ทันเธอจะเป็นคนติวให้เขาเองเรียนอาจารย์มานพอย่างนี้นะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่อยๆเช็ดลูกเช็ดไปทางเดียวกันนะไม่ต้องย้อนกลับมานะลูกเดี๋ยวฝุ่นจะกลับมาเปื้อนเออ นั่นแหละค่อยๆทำไม่ต้องรีบ ห้องทำงานเนี่ยนะเป็นห้องที่เราจะต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานเพราะเป็นห้องที่เราทำมาหากินนะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้สะอาดแล้วก็มีระเบียบ เวลามองเข้ามาเนี่ยใจของเราก็จะมีระเบียบตามข้าวของที่เราจัดวางเอาไว้ เวลาคิดที่จะทำงานในห้องนี้ เราก็จะได้มีระบบระเบียบตามไปด้วยลูก
อาเทพเอ้ย อามาว่าลือปิดร้านเถอะ ถ้าลืออยากจะกลายเปลี่ยน นิสัยอาตุกตา ลือก็ต้อง กลายเปลี่ยน ตัวของลือเองก่อน
อาจารย์กำลังทำโทษเรื่องความประพฤติหนูใช่ไหมคะ
ครูกำลังให้รางวัลเธอต่างหากปิยดา รางวัลของเธอนะนะ ก็คือเธอได้ทำในสิ่งดีๆ ให้กับตัวเธอเธอได้ฝึกความมีระเบียบความสะอาดในใจของเธอ ถ้าเธอทำได้แบบนี้เนี่ยเธอก็จะเป็นที่ยอมรับกับเพื่อนๆทุกคน เนี่ยแหละ คือรางวัลชีวิตที่สูงสุดแล้วล่ะลูก
ทำไมอาจารย์ต้องคิดว่าคนอื่นจะมายอมรับในตัวหนูล่ะคะ ขนาดพ่อหนูยัง
ครูไม่รู้นะ แต่เมื่อเช้าที่ครูเห็นเธอไม่กระโดดตามรถไปกับนายเสกสรรนั่นน่ะแต่เธอตัดสินใจที่จะอยู่กับครูในห้องนี้ เธอทำได้ขนาดนี้ เธอก็ทำให้ครูยอมรับในตัวเธอได้แล้วล่ะ
แต่ว่าเสกเขา
มันยังไม่ถึงเวลานะลูกนะณตอนนี้เรายังเป็นนักเรียนอยู่ แล้วในเสกเนี่ยเขาก็มีคดีติดตัวเยอะแยะ ตามตัวเขาก็ไม่ได้สักที่หนึ่ง ครูไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงในสายตาของเธอนะ แต่ผู้หญิงกับผู้ชายในวัยนี้ มันน่าจะเป็นเพื่อนมากกว่าแฟนไหมลูก เราน่าจะคบกันเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับกัน
มานี่หนึ่งก้อยไอ้แสบ มาเลย
ไอ้เสกไอ้เสกสรรอยู่ไหนฉันจะฆ่ามันไอ้เสกออกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้เสก คุณแม่คะมีอะไรคะใจเย็นๆ ก็หนังก้อยไงคะนางโลกไม่รักดี พ่อแม่ส่งมันมาเรียนอ่ะมันเคยเห็นใจพ่อแม่มันบ้างไหมเคยเห็นใจฉันบ้างไหมคุณแม่คะทำไมถึงเป็นเลวขนาดนี้ฉันไม่นึกเลยฉันสงสัยอยู่แล้วใช่ไหม
ไอ้ก้อยเสกทำอะไรแกอะ
ตุ๊กตา ฉันขอโทษ อาจารย์ช่วยถามไอ้เสกสรรมันมารับผิดชอบลูกในท้องของก้อยด้วยได้ไหมคะอาจารย์ นึกว่าสงสารมันเถอะนะช่วยหน่อยได้ไหมคะ ว้าย นางโลกไม่รักดีค่ะพอค่ะพอเถอะนะคะใจเย็นๆไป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  ออกไป
ว่าจะบอกให้รู้ๆไว้นะไอเด็กผู้ชายเร็วๆคนนี้มันไม่รักใครจริงหรอก มันจะหลอกฟันลือเท่านั้นแหละถ้าโอ้ไม่ลากลือลงมาจากมอเตอร์ไซคันนั้น ลือนั่นแหละจะท้องไม่มีพ่อ
เจ็บใช่ไหมลูก ครูเข้าใจนะ แต่หนูถือว่า หนูเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดแล้วนะลูก ที่หนูตัดใจเป็น ข่มใจได้ และหนูก็มีพ่อที่คอยควบคุมดูแลหนู หนูเข้าใจหรือยังว่าพ่อหนูรักหนูและห่วงหนูแค่ไหน หืม
พ่อคงเกลียดหนูมากอะ หนูไม่เคยทำอะไรให้เขาสบายใจเลย เมื่อคืนหนู
พ่อแม่ทุกคนรักลูกหมดนั่นแหละ เขาอยากเห็นลูกเป็นเด็กดีทุกคน เราเองต่างหาก ที่กระทำตัวเนี่ยเหมาะกับเขารักเราไหม ทำดีเอาชนะใจพ่อให้ได้นะ
หนูจะเริ่มต้นยังไงดีอะครู หนูจะเริ่มต้นยังไงดีอะครู
ขัดใจของเราก่อนลูก เช็ดใจของเราให้สะอาด ใจจะสะอาดเป็นอย่างไร ใจจะสบายดีขึ้นเป็นอย่างไร ก็ดูที่สิ่งของรอบข้างตัวเราที่อยู่อาศัย บ้านช่องห้องหับของเรา ถูกขัด ถูกเช็ด ถูกจัดให้เป็นระเบียบหรือยัง ความสะอาดของสิ่งของพวกนี้ มันก็จะบอกได้เองว่าใจหนูสะอาดพอหรือยัง
นี่เป็นเรื่องจริงแสนจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องปิยดาที่เราขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติของเธอในละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่อง ห้า ห้องชีวิตนะครับ และผมก็เชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราก็ได้ เพราะปัจจุบันนี้เด็กวัยรุ่นไทยมีสถิติท้องก่อนวัยอันสมควรมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย และเป็นอันดับสองของโลกทีเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เมื่อได้ชมละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่อง ห้า ห้องชีวิตแล้ว ช่วยกันดูแลอบรมบ่มเพาะนิสัยที่ดีๆให้กับลูกหลานของเรานะครับ อย่าให้เขาได้เดินผิดทางครับ เรื่องราวความเข้มข้นของปิยดาและคุณพ่อหรือเตี่ยจะเป็นอย่างไรนั้น คุณผู้ชมต้องติดตามรับชมในครั้งต่อไปนะครับ เพราะเชื่อแน่ว่าจะมีบทสรุปที่น่าอัศจรรย์มาก และเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอีกต่างหาก ให้คุณผู้ชมได้ชมและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับทีมงานละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่อง ห้า ห้องชีวิตครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฉันก็ได้เจอเรื่องราวมากมาย ที่ความไม่รู้ว่าข้างในใจมีพลัง กว่าจะได้รู้ต้องเสียน้ำตามากมายหัวใจบอบช้ำแต่ในวันนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลง แค่ดวงใจดวงนี้ให้ใสสว่างไม่ให้มีสิ่งใดที่มาบดบังความดี